ขออนุญาตยืนขาลงจากหน้าที่หนึ่งกันแล้วกันครับครับผมก่อนอื่นสิบเดือนของผมผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกๆรูปทุกๆนามครับพร้อมกับกับเรียนครับท่านนายอำเภอนะครับผมท่านนายกคุณพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านทีมงานทุกอบตครับผมพร้อมกับ ทีมงานของพี่ๆเจ้าหน้าที่ครับที่มาดูแลความสงบในค่ำคืนนี้คณะกรรมการการจัดงานที่น่ารักทุกคนนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมขอกราบลงแถบตับพี่น้องชาวบ้านหนองปราสาทสุขุมสุขนครับผมพี่น้องชาวหนองกีนะครับพี่น้องชาว
บ้านเยยปราสาท พนาครับ
ครับ
บ้านขามน้อยตำบลเยยปราสาทครับเย้ยปราสาท
เยอะปราสาทเอาผมถามเล่าเรื่องว่าหนองปราสาทนะฮะ
ปราสาทก็ต้องใส่อีกเลย
พี่น้องเย้ยปราสาทครับแต่ว่าหลวงพ่อสกรตอนนี้เป็นปราสาทแล้วครับผมขอโทษหลายๆครับผม ขอโทษหลายๆนะครับผมพี่น้องตำบลเย้ยปราสาทนะครับพี่น้องอำเภอหนองกีนะครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับแล้วก็พี่น้องทุกๆสถานที่ครับได้ยินข่าวว่าพี่น้องนั่งร่องกับมาบอกครับผมขอเสียงพี่น้องนั่งร่องนะครับ เมียนมัดตีนี่ครับ ป๊าดผมขอบคุณหลายๆมือนี้นะครับผมเบิ้งฟรี่บ่แม่ เบิ้งฟรี่ตาบาคาพันประตูหนึ่งร้อยบาทบ่ครับ ขอบคุณหลายๆนะขอบคุณคณะกรรมการนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับผมชาวหนองกีพี่น้องชาวนะครับผมบุรีรัมย์ครับเทียโอกาสทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับได้มาร่วมสมโภชในงานประจำปีอันยิ่งใหญ่ของปีของน้องครับพี่น้องครับมื้อนี้มาฝากเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องครับฝากเป็นลูกชายของอีพ่ออีแม่ครับพี่น้องชาวหนองกีพี่น้องบุรีรัมย์พี่น้องทุกๆสถานที่อีกจักคณะหนึ่งคณะหนึ่งนั่นแม่เด้อนะครับพี่น้องครับพี่น้องอาจสิมีหมอลำในดวงใจหลายๆคณะอยู่แล้วครับมีศิลปินหลายๆท่านในใจอยู่แล้วมื้อนี้นกพงศกรนำคาราวานทีมงานหมอลำเสียงวิหกมาฝากพี่ฝากน้องไอเอกว่าเป็นบ้านอื่นเมืองไกลเลยครับ
คนหลายครับพี่น้อง
ครับผม
บ้านแม่นกพงศกรเลย
ผู้ไหนเนี่ย
แม่บุญถ้ำนกนะครับอยู่บุรีรัมย์บ่ว่าสิเป็นบอสแตง
แม่
บอสหมอก
วัด
<laughs> แม่หมอกมาบ่มื้อนี้
มาครับ
แม่หมอกที่ใส่ยกมือมึงดู
คนเดียว
ครับผมถ้าบ่มีแม่ทั้งสองท่านนี้นะครับกับบ่มีวงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรตอนนี้ยังใส่หนีเพิ่นบ่ท่านเบิดอยู่เลยเอง
บอกที่นี่ยืมเงินเป็นเงินบ้งตีเลย
แม่ครับผู้อื่นได้มาหรือยังแต่แม่เจ้าของบ่ท่านใด ขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณพี่น้องครับนกพงศกรครับหลายครั้งหลายหนเดินมาอาศัยไผ่เพิงใบบุญพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับอาศัยเข่าอาศัยนามของพี่ของน้องตั้งแต่นกอยู่วงหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์นะครับจนตอนนี้นกออกมาเติบโตครับสร้างวงนะครับผมก็ตั้งวงหมอลำเสียงหกนกพงศกรครับผม หันบ่มีพี่มีน้องให้ความเมตตานะครับหันบ่มีพี่น้องให้การสนับสนุนครับนกพงศกรกับคงบ่พาทีมงานต่อสู้ได้มาหอดมื้อนี้นะครับผมเอาบัดนี้ก็สิลงไปถ่ายรูปน้ำพี่น้องอาจารย์เล่นได้ยุติเพลงอันบุญบั้งไฟเดือนหกน่ะนะ ฮะ
เพิ่นแก่แต่สองเดือนที่แล้ว
เพิ่นเพิ่นคือขอครับขอเนี่ยครับแต่นาห้ามดิแหม เมื่อผมสิซุ่มร้องให้เพิ่นจักบาทนึงกระดาอาจารย์ อะไรก่อนครับ แม่แตงนั่นเดี๋ยวเราก็ยืนอยู่ข้างเวที นั่นแม่แก้วใส่แว่นตาดำๆอยู่ข้างห้าง
เอาไปครับพี่น้องครับ